สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเดียนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ตัวแทนและลูกค้าหลายคนเลยบอกว่าเออคุณเดียขาออกมาอัดคลิปบอกสรรพคุณสำหรับตัวนี้หน่อยนะคะ ตัว Zincolta น้องใหม่ของเราเนาะเราเปิดตัวได้นะคะไม่ถึงสอง week นะคะ ยอดขายปาไปแล้ว สี่พัน กระปุกนะคะ เย้นะคะโอ้โหตัวแทนขายได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยซื้อไปแล้วประทับใจทุกคนเลยนะคะ ว่าเออทานแล้วรู้สึกว่ามันแบบหน้ามันมีเลือดฝาดขึ้น สิวมันเริ่มลดลงนะคะ ผิวพรรณเริ่มแต่งตึงนะคะ แล้วก็ผิวลื่นนุ่มนะคะ ประมาณนี้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะไม่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องผิวอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเด่นในเรื่องของอะไรบ้างใช่ไหมคะ จะเด่นในเรื่องของผิว สิว แล้วก็ตับนะคะสามตัวนี้หลักๆเลยของตัว Zincolta นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเรามีคอลลาเจนไตรเปปไทด์คอลลาเจนเหมาะสำหรับใครบ้างใช่ไหมคะ คอลลาเจนเหมาะสำหรับคนที่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยจะเขาเรียกว่าคอลลาเจนหยุดทำงานหยุดผลิตเอง เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนาะก็จะผลิตคอลลาเจนได้เองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยมันก็จะหยุดการทำงานแล้วก็ผลิตได้น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยจากที่เคยแบบอุ้ยทาแป้งฝุ่นก็ได้ มันก็จะเริ่มแห้งกร้าน มีริ้วรอยนะคะ ไม่ว่าเราจะแบบขมวดคิ้วหัวเราะมากเกินไปก็จะเป็นร่องน้ำหมากริ้วรอยก็จะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วคอลลาเจนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แต่ลูกค้าหลายคนถามว่าพี่คะหนูอายุยังไม่ถึง ยี่สิบห้า สามารถทานตัวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ได้ไหม สามารถทานได้ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเลยนะคะ เริ่มดูแลได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ลูกสาวได้เลยนะคะ เพราะว่าดูแลก่อนที่มันจะเหี่ยวมันก็จะทำให้เราสวยได้ไปตลอดกาลนั่นเองนะคะอ่ะตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของผิว ผมเล็บกระดูกนะคะ ในส่วนของคอลลาเจนไตรเปปไทด์ดูดซึมดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นโมเลกุลที่เล็กกว่านะคะ แล้วก็ตัวของตัวสำคัญชูโรงอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เลยค่ะ น้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็น น้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็นนะคะ ก็จะมีสารกลูตาไทโอนอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของผิว ตับนะคะ ช่วย boost นะคะ เอาไขมันเลวออกจากตับ นะคะ มันเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆนะคะ หลายคนอาจจะมองข้ามว่า เฮ้ย ตับมันอาจจะดูไกลตัวจากทุกคนนะ แต่จริงๆแล้วตับเป็นอวัยวะที่สำคัญรองจากหัวใจในร่างกายของเราเลย ไม่มีตับก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีตับนะคะ ตับสกปรก ตับกินเหล้า ตับมีไขมันเยอะนะคะ ก็ไม่ดีทั้งนั้นส่งผลให้ผิวพรรณดูหมองคล้ำ แล้วก็เกิดโรคภัยต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของขับสารพิษออกไป ขับไขมันเลวออกไปนะคะ แล้วก็ป้องกันตับของเราให้สุขภาพดี ส่งผลให้ผิวพรรณดีนั่นเองนะคะ ป้องกันการเกิดมะเร็งได้ สามสิบ ชนิดด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคสมองเสื่อม ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยนะคะสำหรับตัวน้ำมันอะโวคาโดสรรพคุณเยอะมาก เราไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ ว่าเอออะโวคาโดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบคนที่เป็นสายสุขภาพเขาแบบเขากินกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ต้องกินอะโวคาโดสดแล้วค่ะ ลองทานตัว Zincolta แทนได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่กินอะโวคาโดสดอยู่แล้ว สามารถจะเอาไปทานร่วมได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวหลักของเราอีกตัวหนึ่งก็คือ astaxanthin สาหร่ายสีแดงของเราตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นราชินีแห่งการต่อต้านอนุมูลอิสระเลยนะคะ ดีกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า ดีกว่า grape seed ดีกว่าวิตามิน E ดีกว่าวิตามิน B ดีกว่าบีทรูทนะคะ เยอะแยะมากนะคะ ตัวนี้คือเป็นสาร antioxidant ที่แบบเลิศมากๆเลยนะคะ ตัวสาหร่ายสีแดงคือแบบ แนะนำสุดๆนะคะ แต่ตัวต่อไปคือ zinc ค่ะ zinc นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการเกิดสิวไม่ว่าจะเป็นสิวที่ตัวสิวที่หลังสิวที่หน้านะคะ ก็จะช่วยยับยั้งให้มันไม่เกิดขึ้นใครที่แบบเป็นสิวเรื้อรังสิวฮอร์โมนนะคะ zinc ก็จะช่วยไปแบบขจัดสิวพวกนี้ออกไปเนาะตัวสุดท้ายคือน้ำมันกระเทียมค่ะ น้ำมันกระเทียมก็จะเด่นในเรื่องของการดีท็อกตับเหมือนกันนะคะลดคอเลสเตอรอลเหมือนกันเป็นอาหารสุขภาพเหมือนกันที่หลายคนอาจจะไม่ชอบกินกระเทียมนะคะ แต่ว่ากระเทียมลองไป search หาข้อมูลได้ว่ามันมีประโยชน์มากๆนะคะ เราก็ใส่ไปด้วย ก็เป็นหาหา ห้าสารสกัดนะคะห้าสารสกัดที่แบบ work มากๆนะคะตัวน้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็น คอลลาเจนไตรเปปไทด์ astaxanthin สาหร่ายสีแดง zinc นะคะ แล้วก็น้ำมันกระเทียมนะคะห้าตัวนี้รวมอยู่ในนี้แล้วนะคะ นี่เลยซินคอต้านะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองทานมากๆเลยนะคะ วิธีทานนะคะ ให้ตื่นมาเนี่ยสอง softgel เลยนะคะ ดื่มน้ำตามมากๆนะคะ แล้วก็ก่อนนอนสอง softgel เลย ใครอยากเห็นผลไวๆให้ทานสูตรที่เดียบอกนะคะ เช้าสองก่อนนอนสองได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ